เป็นไงบ้างครับพี่อ้ำสำหรับงานวันนี้
ดีค่ะสนุกดีมาเจอเพื่อนๆนักแสดงเยอะแยะเลย
ใช่ วันนี้ยืนบนเวทีเหมือนประกวดนางงามนะครับ
ค่ะห้าสาวค่ะคำถามเดียวกัน
ใช่ คำถามเดียวกัน
คำถามเดียวกันแต่ต่างคนต่างตอบ
ครับอ่ะแล้วผลงานพี่อ้ำตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ที่เหมือนเดิมค่ะที่ถ่ายถ่ายเรื่องเอ่อพี่ชายแสนรักนะคะ แล้วก็สารแหน่เห็นผีเข้าวันที่ 30ธันวาคมนี้นะคะ ใครไม่ไปไหนก็พี่อยากให้มาดูเรื่องนี้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ
อ๋อ นี่ต้องติดตามแน่นอนใช่ไหมคอรออ่าแน่นอนอ่าตอนนี้นะครับพี่อ้ำก็ทำงานเยอะอยู่ใช่ไหมพรีเซนเตอร์ก็เยอะ ละครก็มีหนังก็มีก็คอรอทุกคนก็เป็นห่วงก็อ้ำดูแลสุขภาพดีๆนะครับเป็นตัวแทนคอรอนะ
นะคะ ขอบคุณทุกคนนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกอดแทนทุกคนแล้วกัน
โอ้ย ไม่ยอม
ไม่ยอม
ค่ะไม่ยอมนะ
เป็นไงบ้างครับสำหรับความเซอร์ไพรส์ในวันนี้นะครับ ก็ดูอบอุ่นเช่นเคยนะครับ ก็ผมก็เอามาฝากคอรอเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้สัมภาษณ์มานานแล้ววันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์แล้วนะครับ เราก็ดีใจนะครับ ยังไงนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ www.pacharapa.com เช่นเคยอย่าลืมนะครับ อย่าลืมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไปเจอกันการหน้าครับ
Ain't going to waste, no, not anymore. You're going hard now.
ผมไทยตกบันไดตาย สวยอ่ะ ใช่ดูนี่ค่ะดาวเหนื่อย
ก่อนกลับ สู้จนได้ อยาก อ้าว ผมดูแล้ว teaser
บ๊ายบายทุกคน
แต่อะไรมันอยู่บนหลังคารถ
เจอกันอีกที5 ธันวา
ปิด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 
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โอ้
ระวังประตูระวังประตู
เอาปิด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 
Getting me back at the end of the song. Get out of my way, get out of my way. Got no more to say. It's taking the place.